มาแล้ว มาแล้ว อ้าว สวัสดีนะคะทุกท่าน
อ้าวยังไม่เสร็จเลยนี่
<laughs>
ไปเร็วเปล่าเราไปเร็วเกินไปเปล่า ฮะอ้วน
คุณไปปานเดอะเฟสเนาะ
โอ้
ป๊าดเป็นจังใดบัดนี้เป็นจังใดรอบแรก
รอบแรกไม่บอก
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปรวมกันอีกคลิปเลย
อ่าอาจารย์อุบอุฟ
อ่ะขนขึ้น
อิสอุฟ
จัดไปขึ้นไปเลย
มามามาขน ขนเอาไปหมดอีกรอบหนึ่งทีนี้เป็นขวดหมดนะทีนี้นะ
และ อือฮึอือฮึ แยกเสร็จแล้วปะ
มาเอาเลยถุงขวดพี่เลย
โอเคอ่ะ ไป
ยังไงไปก่อนขวด อยู่ไหนมานี้
อืมเรียงกันเลย สิบห้าปี ไปเฮา มาอ้วนลุยอีกหนึ่งรอบ ดิวดิวดิว ดิวดิว ดิวดิวดิว ดิวดิว ดิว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  กระป๋องกระป๋องเก็บไว้ในกระป๋อง เอาไว้พ่อเพราะว่าเขาจะทำที่ไล่นก เดี๋ยวปีหน้าไปซื้อเขาอีกที่ลูกที่ไล่นกอ่ะ
เดี๋ยวคุณเก็บไปก่อนนะ ต้องเชื่อพ่อกับลูกไม่ไปเอาผ้าโอ้ยออกกำลังกายอะไร ออกกำลังกายแล้ว
รัดแล้ว รัดหัว ไม่แทงตุด ไม่แทงตุด โอ้จะเต็มแล้วเหรอ ว้ายังแยกอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวแยกเพิ่มก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเต็มล้อแล้วล่ะไม่ได้เหยียบเนาะเพราะว่าปกติอาจจะต้องบีบเหยียบอัดให้มันแน่นๆแต่ว่าตอนนี้คือเรา เราไม่ได้เหยียบนะฮะไม่ได้อัดให้มันดูดูเล็กลงก็เลย เต็มล้อแล้วแป๊บเดียว เอาเดี๋ยวต้องไปแยกเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเต็มล้อคันนี้แล้วเดี๋ยวจะออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็จะห่อคลุมไว้นะฮะจะเอาไปขายแล้วนะครับ เที่ยวที่สองนะฮะ รอบที่สอง เรามาลุ้นกันว่า สองรอบจะได้เท่าไหร่เออ
ดูไม่ไม่มีแล้วก็
เกียร์ออกดีลูก
เอาเอาแค่นี้ โอ้เบลอเลย
ไปแล้ว มามามา เอาละ นี่เราก็เคลียร์เลย เก็บได้เก็บนี่แหละ เราจะเราจะหามันไม่เจอมัน ไม่ทันการอ่ะ ปึ๊บมา โอ้หลุดเหรอเชือกหลุดเหรอ ตรงนู้นหลุดไปลูก อะไร ลูกแมงมุมลูกแมงมุมเชือกหลุดเหรอตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มัดดีๆก่อน อืม อ๋อไม่ ได้เลย
พ่อดูนะ มันจะไม่เกิด
หลุดแล้ว หลุดจ้ะ อืม มันร่วงนะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมร่วงตามทาง เกะกะทางก็มี เป็นด้วย แย่แล้วนี่แหละนี่แหละแกใส่ตรงนี้ ปวดเป็นบอก สิ่งที่ค่อยกลัวโน่น ไปมาเถอะ
อึ๊บ
ไปไหมไปไหมเออ
ล็อตนี้เป็น ขวด อ่า
ลองไหล
ล็อตแรกเป็นกำลัง อ่ะ ได้ยัง
เห็นไหม เรียบร้อย ไม่ไหวบอก ไหวไหม เยี่ยม
โอเค
Let's go.
คลิปนี้สวัสดีครับ